และทุกท่านค่ะสำหรับในตอนนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่บูธของ HYUNDAI นั่นเองค่ะ และข้างๆมารีนะคะ มีเป็นอีกหนึ่ง concept car ที่น่าสนใจมาก แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันค่ะ แน่นอนว่าสำหรับในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารของทาง HYUNDAI มาอยู่ข้างๆมารีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมารีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองค่ะ ให้กับทางบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับวัลลภเฉลิมวงศาเวชนะครับกรรมการผู้จัดการ HYUNDAI Mobility ประเทศไทยครับผม
ค่ะ และอย่างที่มารีได้พูดไปเมื่อสักครู่ ด้านนี้คือเป็น concept car เหรอ
คันนี้เป็น concept car ครับ
คะ
เป็น concept car นะครับ ซึ่งชื่อของมันคือ HYUNDAI Envision 74 ครับ
อืม
รถคันนี้พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นคอนเซปต์ของการที่จะทำไฮโดรเจน fuel cell
อืม
ไฮโดรเจน fuel cell หมายถึงเราเติมไฮโดรเจนเข้าไปครับ แล้วไฮโดรเจนจะไปทำปฏิกิริยาเพื่อผลิตเป็นไฟฟ้านำมาใช้งานบริสุทธิ์อีกเช่นเดียวกันนะครับ
ว้าว ค่ะ
ซึ่งรถคันนี้นะครับ คันนี้ยังเป็นต้นแบบอยู่ แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยเรามีผลิตรถจริงมาแล้ว 1คันนะครับ
อืม
ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยเติมไฮโดรเจน 5 นาที สามารถวิ่งได้ระยะทางถึง 600 กิโลเมตร
โอ้โฮ
นะครับก็เรียกว่ามีประโยชน์อย่างมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้มาชม Envision 74 คันนี้นะครับ เป็นรถที่เราออกแบบมาจาก HYUNDAI Pony Coupe นะครับตั้งแต่สมัย
อืม
1974 นะครับ เรียกว่าเกือบ 50 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เราเอาเส้นสายมา แล้วก็มาออกแบบเป็นรถสปอร์ตที่สวยงามแบบนี้
ค่ะ
ดูแล้วทรงย้อนยุคนิดๆนะครับแต่ก็มีความทันสมัยอยู่ไปในตัวด้วย
อืม อาต้องบอกว่ามีทั้งสองแบบสองสไตล์
ครับผม
อยู่ในรถคันเดียวกันนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนออีกอันหนึ่งก็คือว่า HYUNDAI เนี่ยหลาย ๆ คนทราบว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ
อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้ว HYUNDAI ในตลาดโลกเนี่ยเราก็ไปลงแข่ง
อ้อ
World Racing นะ World Rally Racing Championship นะครับซึ่งสามารถที่จะได้รางวัลที่
ค่ะ
1 มาด้วย ซึ่งรถที่อยู่ข้าง ๆ ผมเนี่ยก็คือคันที่ได้แชมป์ตอนปี
อา
2020-2021 นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง คันนี้นะครับเรียกว่าเป็น HYUNDAI i20 นะครับ แล้วก็สังเกตว่าคันนี้เนี่ยยังมีความสกปรกอยู่เลย เพราะว่าไปวิ่งในแรลลี่มาจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นรถแข่งอย่างเต็มตัวนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่
อะฮะ
HYUNDAI เรานำรถที่เป็นรถแข่งมาให้ดู
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของบูธครับคุณมารีครับ ผมอยากจะพาเดินไปด้านนู้นครับ เพราะว่าเรามีรถที่เราเปิดตัวใหม่อีก
ได้ค่ะ
3 คันด้วยกันครับ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆเรียนเชิญได้เลยค่ะเพราะว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยจริงๆมารีบอกโอ้โหเห็นมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น concept car ก็ดีนี่หรือว่าอันนี้ของจริงนะคะ
ครับของจริง
รถแข่งรวมถึงอย่างตรงด้านนี้โอ้โหสวยเด่นมากๆเราเริ่มกันที่ด้านนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คันนี้ครับคือ Elantra N นะครับ
อืม
Elantra N คำว่า N ข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นรหัสความแรงของ HYUNDAI ครับ
ค่ะ
พอเห็น N เมื่อไหร่แปลว่ารถคันนี้แรงไม่ธรรมดาแน่นอน
อื
นะครับ
ม
สังเกตจากการตกแต่งรอบคันของเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีใส่ทั้งสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หลังขลิบด้วยสีแดงต่างๆนะครับรถคันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคันนี้ เราเปิดตัวเป็นตลาดที่ 2 ในโลกรองจากที่เกาหลีเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยได้สัมผัสรถรุ่นนี้อย่างใกล้ชิดและเร็วมากๆนะครับรถคันนี้
ค่ะ
Elantra N เนี่ยเป็นรถในขนาดC ซีดานนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรถตัวรถมันค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับความยาวตัวถังประมาณสัก 4.7 เมตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเนี่ยไม่ต่างจากรถปกติทั่วไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่านำมาตกแต่งให้มีเครื่องยนต์นะครับแรงสูงถึง 280 แรงม้า
ว้าว
อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 5.3 วินาทีเท่านั้น
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเรียกว่ามันเป็นรถสปอร์ตเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเข้ามาดูใน detail ใกล้ๆครับคุณมารีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เราจะตกแต่งของมันเนี่ยให้มันดูเป็นสีโทนฟ้านะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ
อา
19 ยางมิชลิน Pilot Sport 4 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างที่จะเป็น
ค่ะ
มีความเป็นสปอร์ตมากๆ คลิปข้างล่างทั้งหลายเนี่ยเป็นสีแดงหมดเลยนะครับแล้วเราก็มีหลังคาซันรูฟด้วย
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งครับเดินมาท้ายรถนิดนึงครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะมาถึงไหม
นี่มาดูท้ายรถกันต่อค่ะ
ครับดูท้ายรถครับสปอยเลอร์ต่างๆ aggressive มากนะครับ
ว้าว
แล้วเราก็บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตลองส่องเข้าไปข้างในครับ มี roll bar อะไรต่างๆขึงไว้ด้วยนะครับ
อานี
เพราะฉะนั้นนี้แสดงให้เห็นว่าคันนี้เนี่ยเราจัดมาเต็มจริงๆ
่ โอ้โฮ ค่ะ
นะครับ HYUNDAI ตระกูล N เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าศักยภาพของเขาเนี่ยนะครับ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อันแรกคือมันจะต้องเป็นรถที่เข้าโค้งได้อย่างสนุกสนานมากๆ
ค่ะ ว้าว
อันที่ 2 คือมันจะต้องเป็น race track capability หมายถึงมันสามารถเอารถคันนี้ที่ซื้อออกจากโชว์รูมไปลงวิ่งในสนามแข่งได้
อา
อย่างที่ 3 ก็คือ everyday usage นะครับ คือสามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆวันในการขับขี่ทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นจะขับปกติทั่วไปก็ยังขับได้
ค่ะ
หรืออยากสนุกเอาไปลงแข่งอะไรต่างๆ ก็ยังทำได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ คันนี้มาพร้อมกับราคา 2,999,000 บาท เป็นรถนำเข้าจากเกาหลี 100% ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮ ราคา2 ล้านกว่าเท่านั้นเอง ว้าว
โดยปกติถ้ารถ High Performance แบบนี้นะครับ กับยี่ห้ออื่นก็อาจจะเฉียดเฉียด4ล้านนะครับแต่ของเราก็อยู่ในราคาประมาณ
ค่ะ
3 ล้านบาทนะครับ
โอ้โฮโอ้โฮจริงๆอันนี้คือพอได้ยินราคาปุ๊บคือแล้วมันเป็นแบบตัว N ด้วยอะคือมันสื่อถึงในเรื่องของความแรงอะไรต่างๆแต่พูดราคามาแล้วตกใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับในยุโรปในอเมริการถรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ
อืม
เรียกว่า เป็นรถที่เรียกว่าไปเคียงบ่าเคียงไหลกับรถในตระกูล performance car ของยี่ห้ออื่นได้อย่างไม่อายใครเลยนะครับ
ค่ะอะฮะจริงๆอย่างถ้าเกิดรถคันนี้เผื่อใครที่บอกว่าอยากจะให้รางวัลลูกก็ได้เนาะเผื่อแบบว่าเรียนจบแบบนี้คือราคานี่เอื้อมถึงง่ายมากๆเลย
โอ้โหนี่ลูกรักมากครับ
<laughs> นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะสีสันคือสวยมากๆไปต่อค่ะ
อีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่ อยากจะแนะนำแล้วก็บอกว่ามันเป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับว่าเมื่อไหร่HYUNDAIจะขายสักทีนะครับ
ค่ะ <laughs>
คราวนี้ฝันที่เป็นจริงมาแล้วนะครับ
อา
ก็คือ Ioniq 5
ค่ะ
เราจะเรียกมันว่า Ioniq 5 เราจะไม่เรียกว่า HYUNDAI Ioniq 5 นะครับเพราะว่า
อืม
เมืองไทยเราจะสร้าง Ioniq ให้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ HYUNDAI นั่นหมายถึงในอนาคต เราก็จะมี Ioniq รุ่นอื่นๆอีกเช่นเดียวกัน
อา
นะครับ แล้วคันนี้ครับเราเปิดราคาในงานเป็นราคาที่เราคำนวณเมื่อได้รับการอนุมัติโครงการ EV 3.5 ในอนาคตมาแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1.699 ล้านบาทเท่านั้นนะครับในรุ่น
ว้าว
Premium Standard Range
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็น Exclusive Long Range ราคาจะอยู่ที่ 1,899,000 บาท
ว้าว
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้
ค่ะ
รถยังเป็นรถนำเข้าจากเกาหลี 100%
อืม
นะครับ แต่เนื่องจากว่าในปีหน้ารัฐบาลจะสนับสนุนโครงการ EV 3.5 ก็เลยทำให้ช่วยเหลือในเรื่อง อัตราภาษีอะไรต่างๆไปได้เยอะพอสมควร
อา
นะครับ
นะคะก็คือเดี๋ยวนะรถที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่คือคันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าอยากได้
คือ
สีอันนี้สีเรียกว่าสี Gold Matte นะครับ
ค่ะ
เป็นสีด้าน
อา
นะครับ ก็ราคานี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วจุดเด่นของ Ioniq 5 เนี่ยก็คือว่ารถของเขาจะมีฐานล้อที่ยาวมาก
อืม
เราเห็นดูรถดูเหมือนจะคันไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่จริงๆแล้วฐานล้อเขายาวถึง 3 เมตรเลย ลองไปเทียบสเปคกับรถรุ่นใดก็ได้ที่ท่านคิดว่าใหญ่นะครับ แล้วลองมาเทียบสเปคคันนี้ดูว่าฐานล้อที่ยาว
ค่ะ
3 เมตรเนี่ย จริง ๆ มันเป็น ฐานล้อระดับของรถในกลุ่ม D segment
อืม
ซึ่งกลุ่ม D segment หลาย ๆ รุ่นก็ยังไม่ถึง 3 เมตรเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
การที่เรามีภายในห้องโดยสารที่ใหญ่ขนาดนี้มันก็เลยทำให้ประโยชน์ใช้สอยในห้องโดยสารมีเยอะมาก พื้นที่legroom ทั้งข้างหน้าข้างหลังเหลือเฟือมาก ๆ แล้วเราก็เลยทำให้เราสามารถปรับเบาะได้อย่างอิสระมากๆ
อืม
ด้วยนะครับเรียกว่าประโยชน์ใช้สอยมีเต็ม
ค่ะ
ๆ เลยสำหรับ Ioniq 5 ครับ
อา
รถคันนี้ได้รับรางวัล Car of the Year
ว้าว
ปี 2022
อืม
หลายๆท่านถามว่า เอ๊ะ แล้วปี 2023 ทำไมไม่ได้ 2023 จะอยู่ตกอยู่กับ Ioniq 6 ก็ของเราอีกเช่นเดียวกัน
อา
นะครับเพราะฉะนั้น โลกนี้รางวัลนี้ไม่โกหกใคร
<chuckles>
ใครได้รางวัล World Car of the Year มา 2022 เนี่ย ก็ Ioniq นี่แหละครับ
ค่ะไม่ไปไหนไกล Ioniq 5 Ioniq 6เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
นะคะแต่เอาจริงๆนะตอนแรกที่มารีเห็นคันนี้ตอนแรกมารีนึกว่าเป็นพวกแบบว่าคันต้นแบบ
อ่า
นี่คือมีจำหน่ายจริงสีสวยมากแล้วคือเป็นแบบว่าสไตล์แบบ
ใช่ครับ
matte ด้วยและที่สำคัญราคาพิเศษด้วย
ใช่ แล้วก็จริง
ว้าว
ๆ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Ioniq 5 ก็คือว่าการชาร์จเร็วนะครับ ถ้าไปเจอ
อืม
DC Charger ที่มีกำลังไฟสูง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันชาร์จเต็มได้ภายใน 18 นาทีเท่านั้น
18นาท
นะครับ
ี
ซึ่งเรากำลังติดตั้งเครื่องชาร์จความเร็วสูง
โอ้
350 กิโลวัตต์ที่ศูนย์ของเรานะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
ลูกค้านะครับที่เข้าไปที่ศูนย์ของ HYUNDAI Mobility Thailand เนี่ยสามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 18 นาที ถือว่าเป็นรถที่ชาร์จเร็วที่สุดในปัจจุบันในประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับ
ว้าวสมมุติว่าคุณจะไปจอดซื้อสตาร์บัคสักหนึ่งแก้ว
อ๋อรอคิวสตาร์บัคอาจจะนานกว่า
คือ ใช่ค่ะ 18 นาทีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัว
ครับผม
Ioniq 5นะคะน่าสนใจมากๆ
ใช่ครับ
แต่เราจะจบที่ตรงนี้ไหมคะ หรือมีตัวไหนแนะนำเพิ่มอีกไหมเอ่ย
เรายังมีครับ เราไหลไปด้านนู้นนะครับ
นะเราอย่าเพิ่งจบค่ะ ขออนุญาตไปแนะนำกันต่อยังเห็นมี
เรายังมี Hyundai Santa Fe อีกหนึ่งคันนะครับ Hyundai Santa Fe เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคุณมารีชอบดูซีรีส์เกาหลีไหมครับ
ค่ะ
น่าจะคุ้นๆกับหน้าตาของรถคันนี้นะครับ ที่พระเอกนางเอกขับกันให้ว่อนไปหมดในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ค่ะ
Hyundai Santa Fe คันนี้มาให้คนไทยได้เป็นเจ้าของกันจริง ๆ แล้ว
อืม
นะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ เป็น D SUV เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ราคาเราเปิดที่ 1,849,000 บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสำหรับรถในขนาดของ D segment นะครับ
ค่ะ
สามารถนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งนะครับ
อืม
แล้วเครื่องยนต์คันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ เราใส่เครื่องยนต์ที่เล็กลง 1,600 ซีซีเทอร์โบ แต่ใส่ระบบไฮบริดเข้าไปช่วย
ว้าว
เพราะฉะนั้นมันก็ยังสามารถผลิตแรงม้าได้ถึง 230 แรงม้า แล้วก็ยังได้ความประหยัดน้ำมันไปได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ
อืม
นะครับ เครื่องเสียงภายในบ่งบอกถึงความหรูหรา เพราะเราใส่ซึ่งเครื่องเสียง Harman Kardon 10 ลำโพงมาให้
อา
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จัดเต็มเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าเรา pan ไปด้านนู้นนะครับ จะมีทั้ง Staria Stargazer Creta อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ รุ่นพวกนี้เป็นรุ่นที่เราขายอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้ว
อืม
ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะครับในงานเราก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Staria Stargazer ต่างๆเนี่ยเราให้ดอกเบี้ย 0% 48 เดือน แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีด้วย
ว้าว
นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสสำคัญ โอกาสที่พลาดไม่ได้จริงๆ เรารู้ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แต่HYUNDAIครับช่วยภาระค่าดอกเบี้ยคุณลูกค้าได้หมดเลย เราดูแลให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเลยครับ ใครๆที่สนใจHYUNDAIครับ เรามีรถมากมายหลายรุ่น เข้ามาHYUNDAIปีนี้ไม่ใช่เจอแต่รถตู้อีกต่อไปครับ
อืม
มาชื่นชมมาชมบรรยากาศของบูธนะครับ มาชมรถใหม่มาลองรถใหม่กันนะครับ หลายๆหลายๆรุ่นน่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะจริงๆก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันไปนะคะแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะราคาน่าสนใจโปรโมชั่นก็ดี แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าตอนนี้มีคนที่กำลังชมกันอยู่ สนใจอยากจะจองหรืออยากจะซื้อโปรโมชั่นนี้เนี่ยอันนี้คือเฉพาะภายในงาน Motor Expo เท่านั้นหรือยังไงคะ
เราทราบดีครับว่าใน MotorExpo ก็จะจัดอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถไปที่โชว์รูม
ค่ะ อืม
HYUNDAIทั่วประเทศก็ได้โปรโมชั่นเดียวกัน
อ่า
หรือถ้าสะดวกครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเรียนเชิญมาที่งาน MotorExpo ครับ จะได้มาชมรถที่หลากหลายของเรานะครับ concept car ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรานำ concept car แบบนี้มาโชว์นะครับแล้วก็มีสัมผัสรถรุ่นใหม่ถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าอยากจะเรียนเชิญทุกท่านจริงๆครับ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วสำหรับโปรโมชั่นในครั้งนี้นะคะ ทางHYUNDAIจัดให้ทั่วประเทศสามารถไปจองกันที่โชว์รูมได้เลยโปรโมชั่นเงื่อนไขเดียวกัน แต่ถ้ามีโอกาสแวะเวียนกันมาภายในงานได้ เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือเราจะมีครบกันทุกรุ่นจริง ๆ หรือแม้แต่รถแข่งมาพร้อมกับฝุ่นให้ได้รู้ว่านี่คือของจริงอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ เรียนเชิญกันได้ค่ะ ที่บูธของHYUNDAIนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับคุณม
ขอบพระคุณที่ได้มาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันนั่นเองค่ะ